คุณกำลังมีปัญหาผิวหน้าเรื่องฝ้ากระอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่ให้หยุดดูคลิปนี้ แต่เอ๊ะเพื่อนๆรู้กันหรือไม่ว่าสาเหตุของการเกิดฝ้ากระเกิดจากอะไร ถ้าไม่รู้ไปฟังกันเลยค่ะ ฝ้ากระเกิดได้จากหลายปัจจัย ทั้งจากแสงแดด ฮอร์โมน อายุที่เพิ่มมากขึ้น ความร้อน หรือแม้กระทั่งสารที่เราใช้ที่ไปกัดผิวหน้าทำให้ผิวหน้าของเราบาง และไวต่อแสงจึงส่งผลทำให้เกิดฝ้าได้ค่ะ เคสนี้ทำอะไรที่คลีโอกันบ้างไปดูกันเลย ก็จะเข้าโปรแกรม Super Bright นะคะ ตัวนี้จะช่วยลดเลือนเลี้ยวรอยฝ้ากระจุดด่างดำ ปรับผิวหน้าของเราให้ขาวกระจ่างใส แล้วก็ต่อได้ทำทรีทเมนต์ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นแข็งแรงและขาวกระจ่างใสค่ะ ถ้าผิวเราแข็งแรงเราจะกลับมาเป็นฝ้ากระได้ยากนะคะ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ ผลลัพธ์คือจึ้งมาก ฝ้ากระจางลงเยอะมาก ผิวแข็งแรงขาวกระจ่างใสขึ้น รีวิวเยอะมาก เบื่อฝ้ากระอยากหน้าใสรีบมาให้คลีโอดูแลผิวหน้านะคะ